ในการทดสอบสมรรถภาพทางกายท่าลุก เดิน นั่ง ไปกลับ เป็นการทดสอบความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกาย การเดิน และการทรงตัว ในท่านี้จะต้องมีอุปกรณ์คือ 1. เก้าอี้ 2. กรวย 3. สายวัด และ 4. นาฬิกาจับเวลา วิธีการ 1. วัดระยะทาง 3 เมตร จากขาเก้าอี้ถึงจุดเลี้ยวกลับ พร้อมนำกรวยหรือสัญลักษณ์ตั้งไว้ 2. ผู้สูงอายุนั่งบนเก้าอี้ ลุกขึ้นยืน เดินไปข้างหน้า พร้อมกดเริ่มจับเวลา โดยเดินให้เร็วที่สุด หมุนตัวอ้อมกรวย และกลับไปนั่งเก้าอี้ กดหยุดเวลา สามารถใช้อุปกรณ์ช่วยเดินขณะทดสอบได้ ข้อควรระวัง ขณะทำการทดสอบ ควรมีผู้ดูแลใกล้ชิด และหากมีอาการวิงเวียนให้หยุดพักก่อน เกณฑ์การประเมิน หากใช้เวลาน้อยกว่า 12 วินาที แสดงว่ามีความสามารถในการเคลื่อนไหวทรงตัวดี ไม่มีความเสี่ยงในการล้ม แต่หากใช้เวลามากกว่า 12 วินาที แสดงว่ามีความเสี่ยงต่อการล้มให้ระวังเป็นพิเศษ